มาไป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 ตีหินไปตีหินเข้าหินเลยเข้าหินเลยอีกนิดนึงพี่ขอโทษครับพี่เพิ่งอย่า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 เพิ่งผมขอมายืนเยี่ยวตรงหินหน่อยครับผมขอมายืนเยี่ยวเปิดใบมีดแม่งเปิดแล้วมึงตายมึงตายปื๊ดปื๊ดปื๊ด เอ้ยผมจะมาตีแค่หินพี่อย่าเพิ่งวิ่งเข้ามาพี่วิ่งเข้ามาพี่ก็ตายดิพี่ <laughs> ตายกี่ตัวแล้ววะเนี่ย โทษพี่โทษพี่ผมมาตีหินเล่นๆเฉยๆครับพี่ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษ ตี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 เฮ้ยแล้วพวกเราหายไปไหนหมดวะ จิบหายแล้วใบมีดจะหมดแล้วใบ แล้วดูรอบๆข้างตายห่าหมดเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok M Classic กับผมตั้มโอเว่นกันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็เมื่อครั้งที่แล้วได้ทำคลิปการอัพ rune ของ Guillotine Cross ไปแล้วนะสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นการอัพ skill นั่นเองสาย Guillotine Cross ของนักล่าถือกาต้าครินั่นเองนะฮะก็สามารถเอาไปเล่นได้ทั้งตีบอสก็ได้ตีคนก็ได้ใน guild war ได้หมด PVP ได้หมดเลยนะฮะลงดงลงดันได้หมดเลยถ้าเล่นสายนี้แต่ว่าอาจจะลงดันไม่โดดเด่นเท่ากับสายมีดแต่ตีคนนี่บอกเลยว่าสายนี้คือโดดเด่นมากๆนะฮะสำหรับในวันนี้ก็จะพาทุกๆท่านไปอัพ skill กันนั่นเองแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะฮะผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่ผมจะเอามาบอกในวันข้างหน้ากันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย Let's go
ไอ้ตั้มมึงเอาตังค์แม่ไปเติมเกมเล่นอีกแล้วเหรอ
ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณเติมเกมกับร้าน Easycard ชื่อก็บอกอยู่ว่าเติมง่าย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย มั่นใจ 100% มีแอดมินบริการเรา 24 ชั่วโมง ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น จะเติมหน้าเว็บก็ได้ จะเติมกับแอดมินก็ดี มีหลายเกมดังๆให้เราเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมตระกูล Ragnarok ทั้งหลาย มีทุกภาคให้เราเลือกรวมไปถึง ROV และ PUBG Mobile Delta Force ก็มี Path of Exile 2 ก็มา มีหลาย ๆ เกมให้เราเลือก แม้กระทั่งเกม Ragnarok M Classic มีโปรโมชั่นหลาย ๆ อย่างใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นได้ที่หน้าเว็บ หากมองหาร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัยมั่นใจ 100% หลักฐานไม่มีเหลือแม่จับไม่ได้เมียจับไม่ทัน ก็สามารถสแกน QR Code หรือไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยกับเว็บ Easycard Card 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 ต่อไปนะฮะนั่นก็คือการอัพ skill นั่นเองนะครับซึ่งการอัพ skill เนี่ยเราจะเน้นไปที่สมุดเจ้าตัวนี้นะฮะซึ่งสมุดเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะปลดล็อกมานะครับในตอนที่เราเนี่ยไปทำอัพค่าความผจญภัยของเรานี่แหละข้างบนตรงเนี้ยมันจะปลดมาให้ซื้อนะฮะแล้วก็ทำสัก3 preset เอาไว้ก็ได้ ในการอัพ skill นะฮะซึ่งเราจะต้องถามตัวเราก่อนว่าเราจะอัพไปเพื่ออะไร เราจะตีคนหรือจะเอาไปตีบอสหรือจะเอาไปลง Oracle มันจะต้องแยกมาเป็น3 preset ด้วยกันนะฮะซึ่งไอ้3 preset เนี้ย2คลาสแรกจะอัพเหมือนกันนะแต่คลาสสุดท้ายเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันตรงคลาสสุดท้ายตัวเนี้ยคลาส Guillotine Cross เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแต่3คลาสแรกเนี่ยเหมือนกันเลยฮะอัพเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ตามผมมาได้เลยนะครับเริ่มแรกมานะฮะในการอัพ skill นะครับ skill แรกที่เราจะอัพก็จะเป็น skill นี้ฮะ Improve Flee เจ้าตัวนี้อัพให้เต็มไปเลยนะครับเพราะว่ายิ่งเราค่า flee เยอะเนี่ยบอกเลยเราจะเพิ่ม ATK เพิ่มมากขึ้นไปอีกนะครับมันเพิ่มยังไงล่ะค่า flee มันเกี่ยวอะไรกับค่า ATK เดี๋ยวไปดูกันตรงที่ของสวมใส่นะฮะและต่อไปนะครับจุดต่อไปที่เราจะอัพก็คือเจ้าตัวนี้นี่ซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะคุณสมบัติของเรานะก็คืออาบยาพิษลงบนอาวุธเวลาศัตรูมันติดพิษเนี่ยแล้วเราเคลือบพิษอันนี้ไปอีกเราจะทำให้ตีแรงมากขึ้นนะครับนี่เจ้าตัวนี้นะก็สามารถเพิ่ม damage ให้เราเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเอาง่ายๆนะสรุปนะครับซึ่งบางคนอาจจะงงว่าแล้ว Improve Flee มันทำอะไรล่ะค่า flee ก็คือค่าหลบหลีกนะครับทำให้ค่าหลบหลีกของเราเนี่ยได้หลบมากขึ้นยิ่งถ้าเกิดเราอัพเยอะๆค่า flee เราเยอะเนี่ยเช่น Paladin ที่สาย Intense Slash หรือจะเป็นสาย cri สายตีรัวรวมไปถึง snipe ที่ทำค่าฮิตน้อยเนี่ยเขาจะตีเราไม่โดนเลยฮะเขาจะตีแบบมิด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 แล้วตีเราไม่โดนเลยถ้าเกิดเล่นไปตีคนนะแล้วยิ่งถ้าเกิดตีมอนอย่างเงี้ยบอลบางตัวแม่งก็ตีเราไม่โดนเหมือนกันถ้า flee เราเยอะนะตีธรรมดาไม่โดนแต่ถ้า skill นี่ก็คือหัวแตกนะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็อัพไปเถอะเราจะได้ค่า ATK ด้วยจากการสวมใส่ของนะครับอัพไปให้เต็มเลยค่า flee ตัวนี้นะฮะจะทำให้เราหลบหลีกได้ตัวต่อไปที่เราจะอัพนะนั่นก็คือเจ้า Hiding นะครับซึ่ง Hiding ตัวนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถมุดดินได้แต่ว่าอันนี้ยังไม่เราจะยังไม่ได้ใช้ตัวนี้นะอัพไปให้เป็นทางผ่านก็พออัพสัก5นะครับหลังจากนี้ใครอยากอัพอะไรอัพเลยฮะคลาสแรกอัพให้ปนปลดเป็นคลาสที่2ออกมาซึ่งตัวนี้เนี่ยผมจะเอาไปอัพเจ้าตัวนี้ฮะนี่ Deck Poison สามารถรักษา Poison ของตัวเองและพันธมิตรในทีมได้ซึ่งตัวนี้นะถ้าเกิดเรากดไปเนี่ย เราสามารถลบล้างพิษได้เช่นเรา guild war อย่างเงี้ยไปโดนพิษชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยสามารถกดตัวนี้กันได้นะครับแต่ว่าถึงเวลาจริงๆไม่ได้ใช้หรอกลืมตัวต่อไปนะครับผมก็จะไป Venom Knight นะเพราะว่าจะอาจจะปาพิษไปได้สร้างความเสียหายธาตุ poison ได้แต่ถามว่าเอาไว้เล่นไหมไม่ได้เล่นหรอก <laughs> เอาให้มันเป็นทางผ่านนะไปคลาสต่อไปให้ได้ก็พอ ยังไปไม่ได้ใช่ไหมก็อัพไปเถอะนะครับอยากอัพอะไรอัพเลยหลักๆมันก็จะมีแค่นี้ฮะเนี่ย1 2 3เนี่ย3อันเนี้ยสำคัญนะครับนอกนั้นเราอยากจะอัพอะไรอัพเลยเช่นเราจะอัพมีดใช่ไหมเราเล่นดาบสั้นอันนี้ก็จะเป็นของดาบสั้นซึ่งไม่เกี่ยวกับเราเราจะเล่นกาต้านะฮะอันนี้ถามว่าเล่นไหมมันก็ต้องมุดดินไปแล้วก็ไปกระซวกเราก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีนะฮะอันนี้เราเล่นไหมก็อาจจะได้เล่นเป็นบางครั้งแต่ว่ามันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะเราจะไปเล่นอย่างอื่นมากกว่าก็อัพมันเป็นทางผ่านก็พอให้เราอัพคลาสต่อไปได้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่อัพเห็นไหมมันไม่ให้เราไปอัพนะครับอ้าวแม่งเสือกอัพได้เฉยเลยเว้ยเลย <laughs> ไอ้สัส แล้วมันอัพได้ตอนไหนวะเนี่ย ลด skill ลงมาลด skill ลงมา ก็ประมาณนี้คือเราจะสามารถอัพพวกนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราอัพคลาสแรกเนี่ยปลดมันออกมาแล้วนะฮะซึ่งของผมเนี่ยถามว่าพวกดาบสั้นเหล่านี้อัพไหม ไม่ได้อัพ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับเรายังไม่ต้องไปอัพมันเนาะเอาแค่นี้พอคลาสแรกนะครับคลาสที่2นะฮะเมื่อมาคลาสที่2แล้วนะ skill ต่อไปนั่นก็คือ Enhance Poison ซึ่ง skill นี้นะฮะเวลาเราใช้ skill เคลือบพิษอันแรกเนี่ยไอ้ skill เนี้ยเมื่อเราเคลือบพิษไปแล้วนะครับเราจะทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นตาม ATK ตรงนี้นะครับเห็นไหมเมื่อเราอัพไปเนี่ยเมื่อใช้ skill Enhance Poison จะได้ ATK เพิ่มขึ้นอีก 4 ยิ่งอัพเยอะมันก็จะยิ่งเพิ่มเยอะเห็นไหมอัพ10ไปเลยก็เพิ่ม40กันเลยนะ ATK เนี่ยเห็นไหมแรงนะฮะบอกเลย ทีนี้เมื่อเราอัพตัวนี้เสร็จแล้วนะครับก็ไปอัพ Sonic Bow เอาไว้เป็นทางผ่านก่อนนะเอาแค่ 5 ก่อนแล้วก็ไปอัพตัวนี้นะครับนี่ซึ่งตัวนี้สำคัญยังไง มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยตี auto ในขณะที่เราตี auto นะครับนี่เอาไปให้เต็มไปก่อน มันจะทำให้เราเนี่ยขณะที่ตี auto มันจะติด Sonic Bow มานะครับก็ประมาณนี้นี่ตีตีตีไปสักพักหนึ่งมันจะติด Sonic Bow ขึ้นมานะเดี๋ยวให้มันตีไปสักพักหนึ่งนี่เห็นไหมในขณะตีไปเนี่ยมันจะติด Sonic Bow โป๊ะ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 ขึ้นมาอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปกด skill มันนะฮะบางคนเล่น Sonic Bow ต้องไปนั่งกด skill ภาคนี้ไม่ต้องใช้นะฮะ ปล่อยมันไปอย่างนั้นแหละ Sonic Bow อัพทำไมก็เพราะว่าเราจะอัพไปไว้เพื่อมันจะได้ Sonic Bow แรงขึ้นนะ <laughs> เวลามัน auto Sonic Bow เห็นไหมมันปั๊บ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 ขึ้นมาเนี่ยนั่นก็คือเจ้าตัว skill ตัวนี้นั่นเองนะครับ skill Sonic Acceleration นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> จะทำให้ skill Sonic Bow สร้าง damage เพิ่มขึ้นและเพิ่มฮิตให้กับตัวเองด้วยนะฮะ Sonic Bow ก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับ ทีนี้เมื่ออัพตัวนี้เสร็จแล้วนะ เราจะทำให้ Sonic Bow แรงขึ้น เมื่อกี้เนี่ย auto Sonic Bow แรงขึ้นนะฮะก็อัพอันนี้ไปเลย นี่ก็อัพให้เต็มไปเลยนะครับ ทีนี้คลาสต่อไปยังไม่ปลดใช่ไหมไปอัพตัวนี้ต่อเลยครับ Back Sliding ซึ่งมันจะไปควบคู่กับ rune ของเรานั่นเองนะฮะ rune ของเราไปอัพมาแล้วไง อัพไปแค่ 6 ก็พอนะฮะทีนี้ก็มาอัพ Kata Mastery ต่อนะครับ อัพให้เต็มไปเลยเจ้าตัว Kata Mastery ตัวนี้นะฮะ ทีนี้ก็จะปลดคลาสต่อไปมาแล้ว หรือเราจะอัพ Backsliding เอาแค่ 5 ก็พอ หรือจะเอา 6 ก็ได้ แต่สำหรับผมผมแนะนำเป็น 6 นะครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าเราอัพเยอะมันก็เพิ่มเยอะไอตัวเนี้ย ATK เราเพิ่มเยอะ คือเจ้าตัวนี้นะครับ เราจะสามารถใช้เพื่อกระโดดหลบได้ เช่น skill บอสอะไรเงี้ยมันปล่อย AOE มาใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราสามารถใช้ตัวนี้กระโดดหลบได้ และในขณะที่เรากระโดดหลบเห็นไหม เราจะได้ค่าฟรีเพิ่มขึ้นนะฮะ ทุกครั้งที่เราได้ค่าฟรีเพิ่มขึ้น ATK เราก็จะเพิ่มมากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเรากระโดดหลบเราจะสามารถใช้ hiding ได้อีกhiding คือ skill อะไร นั่นคือ skill หายตัวนะครับ เดี๋ยวผมอัพไปก่อนแล้วกดให้ดูนะฮะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับปุ๊บกระโดดหลบมาเราจะเข้าสู่สถานะหายตัวทันทีเห็นไหม แล้วเราจะวิ่งเร็วมากขึ้นนะ ถ้าเกิดเราไปควบคู่กับ rune ที่เราไปอัพมาก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นเห็นไหมเราจะสามารถ cooldown ได้พอดีเลยเห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูทางซ้ายบน พอดีฮะเราก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วก็กดต่อได้เลยเห็นไหม เราสามารถเอาไปตั้ง auto ก็ได้นะถ้าเกิดเราอยากจะหายตัวรัวๆนะฮะก็จะประมาณนี้ หลังจากที่เราอัพคลาสที่ 2 เสร็จแล้วนะฮะ ก็ไปคลาสที่ 3 ต่อเลย ซึ่งคลาสที่3นะครับก็จะเอาเป็นเจ้าตัวนี้เลย cri damage เพิ่มขึ้น เราเล่นสาย cri เราก็ต้อง cri damage ใช่ไหมแล้วก็อัพตัวนี้ต่อเลยฮะเอาให้เต็มไปเลยนะครับ2อันนี้เอาให้เต็มต่อไปนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาเรากดอันนี้คือเราจะต้องกดใช้นะเวลาเรากดเห็นไหม cri เราจะเพิ่มขึ้นแล้วทุกๆ cri เนี่ยที่เรามีนะฮะที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่ายิ่ง add cri เยอะ damage ก็จะเยอะก็เพราะว่าเรามีเจ้าตัวนี้นั่นเอง cri ทุก1แต้มจะเพิ่มพลังโจมตีทั่วไปอีก10 แต้มเท่ากับ ATK เราเพิ่มอีก10นั่นเองทุกๆครั้งที่เรากดใช้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรากด skill ตัวนี้นะครับ ATK ก็จะเพิ่มไปทีละ10ยิ่งค่า cri เราเยอะเราก็จะได้ตีมันแรงขึ้นนั่นเอง cri เราจะแรงขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับก็อัพไปเลยเอาให้เต็มไปเลยแล้วก่อนจะตีแล้วก็กดใช้ไปด้วยล่ะอย่าลืมใช้นะฮะเจ้าตัวนี้ถือว่า the best เลยแล้วก็ถ้าเกิดเรามีเพื่อนที่เล่นแบบ snipe อย่างเงี้ยเล่น night cri อย่างเงี้ยสามารถกดให้เขาได้นะเพราะว่ามันได้ทั้งทีมมาตัวนี้ต่อไปนะฮะตัวต่อไปที่เราจะอัพนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ EDP ซึ่งเราไปอัพ rune มันมาแล้วEDP Enhanced Deadly Poison ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มค่า cri attack อะไรเนี่ยเพิ่มกระจุยกระจายเลยนะแต่ว่าตัวนี้ต้องกดใช้ด้วยนะก็อัพให้เต็มไปเลยนะครับและเมื่อเราอัพมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ skill ต่อไปที่เราจะอัพนั่นก็คือ Advanced Kata Mastery นะฮะเอาให้เต็มไปเลยนะครับนี่แล้วมันจะยังอัพไม่เต็มเพราะว่ามันเหลือแค่9เพราะอะไรฮะเพราะว่าผมไปอัพเจ้าตัวนี้6นั่นเองจริงๆอัพแค่5นะ <laughs> เดี๋ยวผมไปลดมันก่อนไปลดได้นะแต่ว่าถามว่า9ได้ไหมได้ฮะเราจะเอาอันเนี้ยจะเอา6นะครับก็กดไปเลยครับก็ทำการอัพต่อได้เลยเห็นไหมก็อัพให้มัน20ไปเลยก็ได้นะครับแล้วเราก็เดี๋ยวยกเลิกไปก่อนคือตอนเนี้ยที่เราอัพเนี่ยเราจะอัพต่อไม่ได้เพราะว่ามันจะปลดเลเวล20ออกมานะครับเห็นไหมจะปลดเลเวล20ออกมาก็ทำการอัพไปเลยฮะอัพอันนี้ก่อนนะ cri damage เพิ่มขึ้นอีกก็เพิ่มไปเลยฮะ20ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยถามว่ามันเพิ่มเยอะไหมมันเพิ่มทีละ2อะแล้วแต้ม skill หนึ่งอย่างเงี้ยโอ้โหมันเอาไปอัพอย่างอื่นได้ก่อนไงซึ่งอันนี้เพิ่ม2แต่ถ้าเกิดกดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมค่าฟรีเราเพิ่มนะครับเพิ่มอีก3เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ Attack จากตรงนี้เพิ่มไปอีกเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าเอาตัวนี้เอาแค่10ก็พอเอาแค่10ก็พอนะครับหรือเราจะเอาไว้แค่9ก็ได้แล้วแต่เรานะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมจะอัพตัวนี้ให้10ไปก่อนเพราะว่า EDP เพราะว่ามันแรงมากฮะเราได้ค่า pen ด้วยค่า ATK ด้วยค่าคีด้วยอย่างเงี้ยทีนี้เมื่อเราอัพตรงนี้ครบแล้วนะฮะ point เหลือทีนี้ point เหลือแล้วก็ไปอัพเจ้าตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยทีเนี้ยเราจะเอา ATK เพิ่มทีละ1ทีละ2ก็ได้หรือจะเอาค่าฟรีเพิ่มก็ได้แต่สำหรับผมเนี่ยผมจะแนะนำว่าอัพอันนี้ให้10นะแล้วก็ไปอัพตัวนี้จนกว่ามันจะปลดคัสนี้ออกมา class high class เนี่ยไอ้ guillotine cross เนี่ยปลดยังอ๋อยังก็เอาให้10 10ปลดยังเอายังอีก <laughs> ทีนี้นะครับเมื่อ10แล้วมันยังไม่ปลดใช่ไหมไปอัพตัวนี้ครับทุกคนคลาสแรกเลยฮะ Improve ฟรีครับนี่เอาให้เต็มไปเลย ทีนี้ก็จะปลดคลาสสุดท้ายออกมาแล้วนะครับตัวนี้ลดมาได้ไหมมันปลดยังเมื่อคลาส Guillotine Cross โผล่ออกมาแล้วนะฮะ Guillotine Cross โผล่มาแล้วเนี่ยก็ไปทำการดูได้เลยนะครับตามนี้เลยนะให้เราเนี่ยคิดไว้ว่าเราจะเล่นสายอะไรนะเดี๋ยวผม save ไปก่อนเมื่อกี้ผมอัพเอาไว้ก็จะเป็นประมาณนี้นะกาต้า10อันนี้20นะฮะแล้วก็ไปกลับไปอัพอันนี้ให้เต็ม backsliding นะฮะแล้วก็ improve free ให้เต็มแค่นี้นะครับก็กดยืนยันไปเลยทีนี้นะครับเมื่อเรามาถึงคลาส Guillotine Cross ให้เราทำการ save preset เอาไว้ก่อน save preset หมายความว่าอะไรล่ะนั่นก็คือไป save ไอ้สมุดแดงอันนี้ไว้ก่อนนะฮะอย่างเช่นของผมก็จะทำไว้3อันเลยก็คือผมจะทำไว้ตีบอสจะตีลงดันอะไรพวกนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นคลิบอสแล้วก็จะเป็นปลาพิษนะครับแล้วก็จะเป็นตีคนผมจะทำให้3อันเลยเพราะว่า3อันนี้เราต้องใช้แยกกันนะครับถ้าเกิดใครจะเล่น Guillotine Cross นะเพราะว่ามันอาจจะเปลืองช่องนิดนึงแต่ว่าถามว่ามันใช้ได้ไหมใช้ได้ฮะมันต้องแยกกันบางคนอาจจะถามว่าแล้วเราแยกเป็น2อันไม่ได้เหรอตีคนอันนึงตีบอสอันนึงได้ฮะแต่ว่าเราจะไปลง Oracle ไม่ถึงแบบว่ามันไม่ถึงอ่ะ damage มันจะไม่ถึงเราเพราะว่าเราเป็นแอดเราจะต้องไปเคลียร์มอนใช่ไหมถ้าเกิดตี้ที่ damage ไม่ถึงอย่างเงี้ยโอ้โหต้องพึ่งพิษของแอดนะครับพิษรักพิษแอดนั่นเองเกี่ยวอะไรวะ <laughs> skill แรกที่เราจะอัพนะนั่นก็คือ Poisonous Weapon นะครับเอาให้เต็มไปเลย skill ตัวนี้นะฮะ skill ต่อไปนะครับ skill ฮารูตัวนี้นั่นเองนะครับเอาให้เต็มไปเลยเดี๋ยวเรามาดูนะครับมันทำอะไรได้บ้าง skill นี้นะครับ skill พิษใหม่นั่นเองทำให้เราเนี่ยเมื่อเคลือบพิษไปแล้วนะครับทำให้เราตีแรงขึ้นซึ่งเป็นพิษใหม่นั่นเองมันจะแรงกว่าเจ้าพิษเก่านะฮะสามารถเอามาใช้กันได้แต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับบางคนเนี่ยเดี๋ยวผมเอาพิษมาตรงนี้แล้วกันแล้วก็เอาพิษเก่ามาพิษเก่านะครับพิษเก่าก็คือพิษอันแรกที่เราจะใช้นั่นแหละซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะเวลาเราตีเนี่ยให้เราเคลือบพิษเก่าก่อนแล้วค่อยไปกดพิษใหม่อ่ะสมมติเรากดไปทีละอันเดี๋ยวเรากดไปทีละอันนะครับกดพิษเก่าก่อนเราจะตีได้แค่ประมาณนี้อ่ะ 4,911 ใช่ไหมโคตรเบาเลย <laughs> แต่ถ้าเกิดเรากดพิษใหม่ซ้ำไปอีกนะครับดูทุกคนเพิ่มมาอีกแล้วนะเห็นไหมเป็น 5,000 เข้าไปแล้วแล้วก็ Sonic Bow ก็แรงขึ้นไปอีกนะครับแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเราอัพ rune Poison Cast มานะฮะตามที่ผมเนี่ยได้พาอัพเมื่อกี้นี้นะครับซึ่ง Poison Cast บางคนบอกว่าอ้าวเราอัพแล้วมันไปอยู่ไหนล่ะมันอยู่ตรงนี้นะทุกคนช่อง2ตรงนี้นะแล้วก็เอามันมานะครับเอามันออกมาเล่นนี่มันจะอยู่ตรงนี้ นี่เอาออกมาเล่นนะครับก่อนจะเล่นนะทุกๆคนนะครับดูดีๆนะเคลือบพิษเก่าเสร็จปั๊บ แล้วไปเคลือบพิษใหม่นะฮะ เมื่อเคลือบพิษใหม่เสร็จปุ๊บ ทำการ buff อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วปาพิษไปเลยฮะปุ๊บเห็นไหมปาพิษใส่ปุ๊บทำการตีฮะ ขึ้นไหมทุกคน damage ขึ้นมาเห็นไหมขึ้นมาอีกตั้งกี่พันเนี่ย เดี๋ยวยิ่งเราของดีๆเนี่ยคือแบบโอ้โหบอกเลยนะ the best นะครับจะตีมันแรงขึ้นมากๆขึ้นมา 7,000 อะไรประมาณนี้ Sonic Bow 66,000นะครับไม่พิษเก่าแม่งไม่ติดพิษใหม่อ่ะพิษใหม่ทีนี้เมื่อกี้นี้นะครับทำการตีไปแล้วเราก็จะเห็น damage แล้วนะฮะให้เรากลับมาอัพตัวนี้ New Poison Research นะครับทำให้เราเนี่ยตีตัวที่ติดพิษได้แรงขึ้นไปอีกนะครับ ก็ทำการอัพไปให้เต็มไปเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับเมื่อเราเคลือบพิษใหม่ไปแล้วมันจะเป็นยังไงกดพิษเก่าก่อนแล้วกดพิษใหม่ก่อนจะตีปาพิษไปก่อนนะครับเดี๋ยว ปาพิษไปก่อนนะแล้วตีได้เลยนะครับเมื่อกี้ 7-8 พันใช่ไหมเห็นไหมขึ้นมาอีกแล้วนะครับเป็นหมื่นแล้วเห็นไหม เมื่อกี้ตอนแรกเท่าไหร่ 4,000 ตอนนี้ปาไปเป็นหมื่นแล้วนะ <laughs> เห็นไหมตีแรงขึ้นมาอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย skill ก็จะประมาณนี้นะครับก็อัพ2อันนี้ให้เต็มทีนี้ skill ต่อไปที่เราจะอัพนะครับนั่นก็คือฮารูเจ้าตัวฮารูตัวนี้นะครับทำให้เราเนี่ยได้ค่าฟรีเพิ่มมากขึ้นและทำให้เราเนี่ยวิ่งไวขึ้นไปอีก crit rate ก็จะเพิ่มไปอีกเวลา guild war เนี่ยอันนี้สำคัญมากๆนะฮะซึ่งตอนนี้นะจะเอาเป็นการลงดันก่อน การลงดันค่อยๆค่อยๆค่อยๆก็จะเป็นการลง dungeon นะฮะสำหรับตี้ที่จะเอาไปลงดันตีบอสอะไรพวกเนี้ยก็อัพตามนี้ได้เลยคือเอาฮารูให้เต็มไปเลยนะเพราะว่าฮารูเนี่ยทำให้เราได้ค่าฟรีค่าฟรีจะทำให้เราได้ Attack เพิ่มขึ้นอีกนะครับได้ crit rate เพิ่มขึ้นได้ Magic Reduct เพิ่มขึ้นอะไรพวกเนี้ยกดให้เต็มไปเลยแล้วก็ไปอัพเจ้าตัวนี้ให้เต็มนะครับ Weapon Block ตัวนี้เอาให้เต็มไปเลยนะครับซึ่งตัวนี้คุณสมบัติเมื่อเรากดใช้เนี่ยเราจะสามารถปัดป้องการโจมตีระยะประชิดพวกแบบตีธรรมดาใส่เราอะระยะประชิดเราจะสามารถต้านทาน skill มันได้ฮะต้านทานการโจมตีได้เลยซึ่งบางตัวเนี่ยบอกเลยฮะมันจะตีเราเบามากๆถ้าเกิดเราอัพ skill นี้เต็มไปแล้วนะฮะก็อัพไปให้เต็มไปเลยทีนี้ point มันเหลือใช่ไหมทุกคน point เหลือให้เราเนี่ยไปอัพเจ้าตัวนี้ Cross Impact 5 ไปเลยนะครับแล้วก็อัพ Dark Illusion ไว้ 1 นะครับถามว่าเราจะเล่นคิทำไมเราต้องไปเล่น Cross Impact ด้วยล่ะเราจะเอา skill ตัวนี้มันมาเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถพุ่งไปหาบอสได้นั่นเองนะฮะอย่างเช่นแบบนี้นี่สมมุติเราอยู่ระยะไกลใช่ไหมเราอยากจะเข้าประชิดเข้าหาตัวบอสอย่างเงี้ย เราก็กด skill ได้เลยครับมันพุ่งปุ๊บเข้าไปหาได้เลยประมาณนี้นะฮะ จึงบอกได้ว่า skill นี้ถือว่าควรจะอัพนะครับแล้วถ้าเกิดเรายิ่งอัพมันเยอะล่ะมันจะเป็นยังไงนั่นก็คือเราจะตีได้พุ่งได้ไกลมากขึ้นนะครับอย่างเช่นเราอยู่แบบ8 ริ้วอย่างเงี้ยเราสามารถพุ่งไปหาคนที่อยู่เชียงใหม่ได้เลยนะ <laughs> ไกลเกินอันนี้จะเป็นการลงดันนะครับลงดันนะเราก็อัพให้เต็มไปเลยทีนี้ point มันเหลือใช่ไหมเราเหลืออีก10เราก็ไปอัพตัวนี้ได้เลยนะครับนี่ทำไม point แม่งเหลือวะ <laughs> เราก็สามารถไปอัพ Poisonous Smoke ได้เลยแต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราตีบอสเราไม่ได้จะใช้พิษอ่ะ เราจะไปใช้ทำไมเราจะตีบอสเนี่ยก็ไปอัพตัวนี้ได้เลยนะกลับไปคลาสที่ 3 ไปอัพอันนี้ให้เต็ม ซึ่ง Advanced Kata Mastery นะครับทำให้เราได้ตีแรงมากขึ้นไปอีกนะครับคีได้แรงมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับก็อัพประมาณนี้ถ้าเกิดเราจะลงดันตีบอสและการอัพ skill ที่จะตีคนอันต่อไปนะฮะ นี่ก็คืออันแรกเหมือนกันเลยฮะ3คลาสแรกเหมือนกันเป๊ะเลยก็อัพไปเลยเดี๋ยวข้ามไปตรงนู้นได้เลยนะครับข้ามไปตรงที่อัพ skill ตีคนได้เลย และเมื่อเราทำการมาถึงคลาส Guillotine Cross แล้วนะอันนี้จะเป็นของสายตีคนนะ ถ้าเกิดใครจะตีคนนะก็จะเป็นอัพเจ้าตัวพิษใหม่ก่อนเลยนะครับนี่อัพพิษใหม่ก่อนเลย แล้วก็จะเป็น New Poison Research นะครับกดไปเลย ทีนี้เราก็อัพเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะครับ Hallucination ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันเอาไว้วิ่งตามคนนะแบบใครวิ่งหนีเราอย่างเงี้ยกด skill นี้ขึ้นขี่ปงขี่เป็ดขี่ไก่ขี่อะไรก็ว่าไปนะครับก็ทำการขึ้นขี่สัตว์ขี่ของเราได้เลย แล้วก็วิ่งตามแม่งได้เลยนะครับตามทันแน่นอนถ้าเรากด skill นี้นะฮะมันวิ่งเร็วมาก แต่ถ้าเกิดเราไปวิ่งตามกับพวกที่ใส่การ์ด Moonlight อันนี้ก็ว่ากันอีกเรื่องนึง <laughs> ต่อไปนะฮะเมื่อเรามาถึงอัพตัวนี้ได้แล้ว ก็ไปอัพตัวนี้ต่อได้เลยนะครับ Weapon Block นะครับเพราะว่าเราสามารถต้านทานเวลาเราโดนตีได้ แต่ว่าถ้าเกิดใครทำค่าฟรีเยอะๆเนี่ยบอกเลยนะมันตีเราไม่โดนแน่นอนนะถ้าเกิดตีโดนเราติดไอ้นี่อีก Weapon Block อีกโอ้โหแล้วถ้าเกิดเจอ Weapon Block ที่อัพ rune ที่มันติด Weapon Block rune นั้นอ่ะ สวน Weapon Cross Impact เข้าไปเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะขี้แตกนะ <laughs> เมื่อเราอัพ3อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ4อันนี้4อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเหลือ point อยู่20ใช่ไหมให้เราไปอัพเจ้าตัวนี้นะครับนั่นก็คือเจ้า Cross Impact ตัวนี้อัพให้เต็ม5ไปเลย บางคนงงนะเอาไปอัพทำไมว่า Cross Impact ไม่ได้เล่นเราจะเอา skill นี้ครับนี่ Dark Illusion นะฮะก็อัพให้สัก5ไปเลยก็ได้นะครับหรือใครจะเอาเป็นพิษใช่ไหมถ้าเกิดจะเล่นสายพิษนะครับเราก็ไปเอาไปอัพพิษเอาอันนี้แค่4แล้วก็ไปอัพพิษนะครับ สัก6ก็ได้อัพไซส์6นะครับเราก็จะโยนพิษได้3กองแล้วเอาไว้เล่นใน guild war นะครับเผื่อแบบเราจะคุมโซนไงก็สามารถทำได้นะเอาแค่6ถามว่าทำไมไม่อัพอันนี้ให้เต็ม5ไปเลยล่ะก็ได้เหมือนกันนะเอาให้เต็ม5เลยก็ได้นะฮะเพราะว่านี่เราจะอัพ skill นี้ต่อนะครับนั่นก็คือ skill ที่เรียกว่าเคลื่อนไหวดังเงานะฮะสร้างความเสียหายต่อศัตรูรอบตัวทำให้เราเนี่ยขุดไอ้พวกที่มันหายตัวได้นะแล้วมันจะหายตัวต่อไม่ได้5วิอย่างเช่นเราไปเจอพวก Rogue อย่างเงี้ยแล้วมันจะหายตัวไม่ได้นะฮะแล้วก็กดอันนี้ไปเลยนี่ skill point เหลือก็อัพอันนี้เลยนะฮะนี่ก็คือวิธีการอัพ skill ในสายตีคนนะและ skill ต่อไปนะเมื่อเรารู้ skill อื่นๆแล้วเราก็ต้องมาดู Master Skill Master Skill นะหลายๆ คนอาจจะถามมาว่าเราจะอัพยังไงล่ะมันจะอัพไปยังไงให้ประหยัดที่สุดเพราะว่าอัพทีนึงเสียตังค์ทีนึงใช่ไหมเอายังไงให้ประหยัดที่สุดนั่นก็คืออัพอันนี้ฮะอันแรกเนี่ยเอาให้สัก5ก่อนเอาให้ครบ5เสร็จปุ๊บเราก็มาอัพอันที่2นะฮะเอาให้เต็ม5ไปเลยเสร็จแล้วเราก็กลับไปอัพอันแรกให้เต็ม10แค่นี้เลยฮะการอัพ Master Skill ถามว่ามันดียังไงล่ะก็ประมาณนี้นะฮะซึ่งอันนี้จะทำให้อัญเชิญใบมีดเล็กอีก5เล่มทันทีเราจะสามารถเปิดใบมีดได้เพิ่มแล้วก็มีดเนี่ยมันจะติด cri นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเอามาเล่นได้ควบคู่กันนะครับซึ่งอันนี้จะเป็น passive skill เดี๋ยวมาดูนะฮะเวลาผมเปิดใบมีดมันจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับก็ ถ้าเกิดผมตีไปเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะส skill อะไรไม่ได้อัพเลยนะ <laughs> และถ้าเกิดผมเปิดใบมีดนะเราก็จะประมาณนี้ปึ๊บรอบข้างจะโดนใบมีดติดคริก็มีนะฮะเห็นไหมติดคริก็มีรอบๆข้างรอบหลังรอบหน้ารอบหลังเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่มีการ์ดบาโฟนะไม่ต้องเสียใจนะไม่ได้เลือกการ์ดบาโฟมาแบบสวิตช์จากอาชีพอื่นมาเนี่ยไม่ต้องเสียใจเรามากด master skill เอาเลยฮะ นี่นะครับแล้วมันตรงนี้เนี่ยเวลาเราไปตีคนนะฮะให้เราเนี่ยวิ่งเข้าไปกลางดงแล้วเปิดใบมีดแม่งเลย <laughs> หรือไม่ก็หายตัวไปกลางดงนะแล้วเปิดใบมีดสวนไม่เลยนะครับรอบข้างจะโดนทันทีแล้วบางคนเนี่ยอาจถึงตายได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแรงมากนะ master skill อันนี้นะครับต่อไปนะจะเป็นวิธีการเล่นนะครับซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยก็จะรวบรวมกันมาแล้วนะฮะซึ่งในตอนนี้ผมจะมี skill ที่เอาไว้รวม buff นั่นเองนะฮะก็คือ skill เจ้าตัวนี้นั่นเองไปได้มาจาก skill นักผจญภัยใครที่ยังไม่มีก็ไปหามานะไปซื้อมาแล้วกันแต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆมันหาไม่ได้จริงๆก็เราต้องมานั่งกดทีละ skill ซึ่งมันเสียเวลานะฮะคือเรากดเลยทีนึงเนี่ยมันสามารถใช้หมดเลยตรงเนี้ยที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยก็คือเราจะไม่ต้องมานั่งกดทีละ skill ซึ่งดูนะ4 skill ผมต้องใช้เวลากดกี่รอบอะกด4รอบมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้ามีรวม buff มาช่วยเนี่ยมันจะประหยัดช่องตรงนี้ได้มากเลยนะฮะซึ่ง skill ในรวม buff ผมจะเอาเป็น1เลยนะครับก็จะเป็นพิษเก่าอันหนึ่งอันที่2ก็จะเป็น EDP นะฮะ EDP ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นี่จะเป็น Enhanced Deadly Poison นะครับนี่ก็คือเป็นพิษเรียกว่าเคลือบพิษใส่อาวุธนั่นเองอันที่3นะครับจะเป็น Hallucination นะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยได้ cri ได้แรงขึ้นแล้วก็ทั้งทีมก็จะติด cri ด้วยนะฮะได้พลังโจมตีด้วยประมาณนี้และอันสุดท้ายนะก็คือ Weapon Block นะครับสามารถบล็อก damage ศัตรูได้นั่นเองก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองสี่อันนี้นะผมจะเอาไว้ในช่อง buff รวมนะฮะก็อย่างที่บอกเราจะเคลือบพิษเก่าก่อนแล้วค่อยไปกดเคลือบพิษใหม่นะฮะการที่เราเข้าไปในดันหรือว่าเริ่มแรกมาเลยเนี่ยเข้าดันหรือว่าเริ่ม guild war ให้เรากด2 skill นี้ก่อนก็คือเป็น skill buff นั่นเองมันอยู่ได้ระยะหนึ่งเลยนะฮะก็กดไปเลยปุ๊บอันนี้จะเป็นพิษเก่านะพอกดปุ๊บเห็นไหมดูทางซ้ายบน buff มาหมดเลยอันต่อไปที่เราจะกดก็คือพิษใหม่นะฮะทีนี้เราก็วิ่งเล่นได้เลยก็แค่นั้นเลยฮะเวลาเราเจอคนเจอบอสเราก็แค่ปาพิษใส่ไปก่อนนี่ประมาณนี้นะครับกดปาพิษใส่เข้าไป แล้วเราก็ทำการตีมันได้เลยฮะประมาณนี้นะครับ ก็ทำการแบบนี้ นี่ก็คือวิธีการเล่นนะฮะหรือถ้าเกิดเราเล่นใน guild war ล่ะข้อแตกต่างนั้นก็คือเราจะเอา skill กระโดดถอยหลังนะฮะมาไว้อันแรกเลยแล้วก็ hallucination นะจะอยู่อันนี้แล้วก็ทำการหายตัวก่อนเลยนะครับแล้วเราจะวิ่งก็วิ่งเร็วไปประมาณนี้แต่ก็คำนวณดีๆนะเพราะว่าถ้าเกิดวิ่งหมดกลางทางนี่งานงอกเลยนะฮะทีนี้เราก็ทำการตีได้เลยประมาณนี้นะครับในระยะที่เราหายตัวเนี่ยเราจะตีแรงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะตีในตอนนี้หายตัวนี้แหละนะครับอย่าลืมปาพิษไปแล้วก็ซวบได้เลยนะฮะก็ประมาณนี้อันนี้คือวิธีการเล่นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น buff อะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในวงที่คนเยอะๆ หรือมอนที่มันตายยากๆ เรามีเวลาไปยืนสาวมันเนี่ย อย่าลืมกด master skill นะ ซึ่ง skill นี้เนี่ยเราตีไปด้วยนะปล่อยพิษไปด้วยเราก็จะแรงขึ้นอยู่แล้วแบบนี้ รอบข้างก็จะโดนไปด้วยแบบนี้ซึ่ง damage ดูนะครับ มันเท่ากันหมดเลยนะ รอบข้างโดนเท่ากันแล้วแรงด้วยนะ ยิ่งตีนานยิ่งตีแรง ดูยาวไปถึงตรงเนี้ยบางที <laughs> เพราะฉะนั้นนะเนี่ยก็คือวิธีการเล่นนะครับ master skill ก็จัดว่าเด็ดเลยนะฮะ นี่คือวิธีการเล่นของ Assassin Cross หรือไม่ก็ Guillotine Cross นั่นเองนะฮะ และท้ายที่สุดนี้นะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันจนจบด้วยนะฮะขาดตกบกพร่องตรงไหนก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลย จะได้ช่วยกันแชร์ข้อมูล แล้วก็จะได้เป็นแนวทางเพื่อจะได้นำไปดัดแปลง แล้วก็เอาไปปรับปรุงให้เป็นตัวของตัวเองกันได้นะฮะ และผมก็ขอฝากเว็บเติมเกม Easycard เว็บที่เติมเกมให้เราถูกกว่าเติมเองสะดวกปลอดภัย มีแอดมินติดต่อให้ 24 ชั่วโมงใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะฮะ เติมง่ายสะดวก หลักฐานไม่มีเหลือ แม่จับไม่ได้เมียจับไม่ทันไม่ต้องไปนอนนอกบ้านกันอีกแล้วนะฮะ พวกผู้ชายอย่างเราที่ติดเกมนั่นเอง <laughs> ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่ผมจะนำมาลงในวันข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปและบ๊ายบายไว้เจอกันฟิว